ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะครับใน คลิปที่ผ่านมานะครับครูได้พูดถึงเรื่องของ คุณค่าของครอบครัวและเพื่อนนะครับได้พูดไปแล้วนะครับ ได้พูดถึงประเด็นในเรื่องของความ อะไรครับความสำคัญนะครับ ของคุณค่าของครอบครัวและเพื่อนไปแล้วนะครับ ซึ่ง ความสัมพันธ์และความแตกต่างนะครับของครอบครัวนะครับก็อยู่ที่การครอบครัวเนี่ยมีความแตกต่างกันการ ถูกเลี้ยงดูที่ไม่เหมือนกันนะครับทำให้เรามีลักษณะนิสัยและพฤติกรรมที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับอันนี้เป็นการสรุปเบื้องต้นให้พวกเรา ได้ฟังก่อน นะครับ เรื่องของ ได้พูดถึงเรื่องของความสำคัญความแตกต่างแล้วก็ความแตกต่างของครอบครัวนะครับแล้วก็ลักษณะของครอบครัวต่างๆไปแล้ว นะครับ พื้นฐานของครอบครัวลักษณะของครอบครัวมีหลากหลายรูปแบบอะไรเงี้ยนะครับครอบครัวเดี่ยวครอบครัว ขยายอะไรเงี้ยนะครับ ลักษณะของครอบครัวขยายครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวอย่างเงี้ยนะครับที่ครูได้พูดไป ครอบครัวข้ามรุ่น นะครับ แล้วก็ให้พวกเราได้ทำใบกิจกรรมนะครับ เกี่ยวกับสำรวจลักษณะของครอบครัวของตัวเองนั้นว่าเป็นตัวเองมีครอบครัวเป็นลักษณะเป็นครอบครัวแบบใดนะครับบุคคลในครอบครัวเนี่ย ของนักเรียนเนี่ยมีกี่คนมีใครบ้างนะครับที่บ้านมีสัตว์เลี้ยงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นลักษณะของ แบบสำรวจนะครับสำรวจครอบครัว นะครับ ก็ เด็กๆเชื่อว่าเด็กๆก็คงได้ ทำงานไปแล้วนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ครูก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ลักษณะของเศรษฐกิจของครอบครัวบ้าง นะครับเศรษฐกิจของครอบครัวเนี่ย ฐานะหรือว่าความเป็นอยู่นะครับลักษณะของครอบครัวแต่ละครอบครัวก็มีความแตกต่างกันนะครับการประกอบอาชีพหรือลักษณะของครอบครัวแต่ละครอบครัวนั้นก็มีความ แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นมาพูดในเรื่องของเศรษฐกิจในครอบครัวนะครับบางครอบครัวเนี่ยนะครับโดยเฉพาะครอบครัวที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เด็กๆก็จะเห็นว่าบางครอบครัวเนี่ยก็จะมีการปลูกผัก ไว้รับประทานเองหรือประกอบอาชีพที่เป็นเกษตรกรรมอย่างเงี้ยนะครับเพราะอะไรก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่าย นะครับซึ่งถ้าเราได้ดูนะครับปัจจุบันเนี่ย ผัก ในบ้านเราเนี่ยนะครับเริ่มมีราคาแพงนะครับ ผักบ้านเราเนี่ยมีราคาแพงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น บางครอบครัวเนี่ยก็อาจจะต้องอาศัยเรื่องของการปลูกผักนะ หรือว่า ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะอะไรเพราะด้วยสถานการณ์ของการระบาดของโรคโควิด -19 ในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ทำให้อะไร หลายๆครอบครัวเนี่ยต้อง พ่อแม่เนี่ยต้องหยุดทำงานหรือว่าต้องออกจากงาน บริษัทหลายบริษัทต้องปิดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ส่งผลกระทบต่อครอบครัวนะครับไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมทุกอย่างเลยนะครับมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศชาติเรา <coughs> นะครับ ซึ่ง ก็ มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจในครอบครัวด้วยนะครับ เรื่องของการงานของผู้ปกครองด้วย นะครับ ก็อันนี้เป็นภาพนะครับ อันนี้เป็นภาพยกตัวอย่างนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจในครอบครัว อันนี้บางบ้านก็อาจจะมีการปลูกผักรับประทานอาหาร เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวใช่ไหมนะครับ เด็กๆอาจจะต้อง ประหยัดเงินนะครับ ช่วยพ่อแม่นะครับ ไม่ใช้ของซื้อของที่มันไม่จำเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง อย่างเงี้ยนะครับ เพราะผู้ปกครองบางทีก็ต้องหาเงินด้วยความยากลำบากมากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจในครอบครัวก็มีความสำคัญ นะครับ นั้นคำว่าเศรษฐกิจหรืออาชีพและรายได้ของครอบครัวนั่นเองนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้แต่ละครอบครัวเนี่ยนะครับ มีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกัน นะครับ ครอบครัวที่มีสมาชิกในครอบครัวประกอบอาชีพที่มั่นคงเนี่ยใช้ชีวิตอย่างพอเพียงรู้จัก ประหยัดวางแผนการใช้จ่าย ก็จะทำให้ครอบครัวอยู่อย่างพอกินพอใช้และมีเงินอะไรครับ มีเงินเก็บออมไว้ในอนาคต เห็นไหมนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ความแตกต่างหรือการประกอบอาชีพในแต่ละครอบครัวก็แตกต่างกันไป นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักโดยเฉพาะสมาชิกในครอบครัวเนี่ยช่วยโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยต้องช่วยผู้ปกครองนะครับ เรื่องของ การใช้จ่ายนะรู้จักประหยัดวางแผนในการใช้จ่ายก็จะทำให้ ครอบครัวไม่ลำบากด้วยนะครับ ต่อไปสังคมนะครับ สังคมภายในครอบครัวเนี่ยสังคมภายในครอบครัวจะเป็นลักษณะแบบไหน นะครับ สภาพสังคมภายในครอบครัวเนี่ยทำให้ครอบครัวมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง นะครับสังคมในแต่ละครอบครัว สังคมในเรื่องของการนับถือศาสนานะครับ เช่น ทำให้แต่ละครอบครัวเนี่ยนะครับ มีความเชื่อและมีแนวทางปฏิบัติตนที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ ตามความเชื่อของศาสนาใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นศาสนาแต่ละศาสนาเนี่ย ก็สอนให้คนเป็นคนดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า หลักการในการปฏิบัติหรือการยึดถือในแต่ละครอบครัวเนี่ยนะครับ แต่ละศาสนามีความแตกต่างกันนะครับ ขนบธรรมเนียมประเพณี ลักษณะในการนับถือศาสนาเนี่ยก็มีความแตกต่าง ก็ทำให้ครอบครัวนั้นมีความแตกต่างกันนะครับ ครอบครัวคนที่นับถือศาสนาคริสต์กับศาสนาพุทธ ก็มีความแตกต่างกัน คนนับถือศาสนาอิสลามก็ มีความแตกต่างกันอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นสภาพสังคมในครอบครัวแต่ละศาสนานั้น จึงมีความแตกต่างกันด้วย นะครับ ต่อไปเรื่องของความสัมพันธ์ภายในครอบครัว นะครับ ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวหากสมาชิกในครอบครัวมีความรักและความห่วงใยและทำกิจกรรมร่วมกันเป็น ประจำสม่ำเสมอนะครับทั้งในเวลาว่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมีความสามัคคีไม่ทะเลาะกันก็จะทำให้อะไรครับ ก็จะทำให้ครอบครัวอบอุ่นและ มีความสุขนะครับดังนั้นความสัมพันธ์ในครอบครัวจึงมีความสำคัญ นะครับ นะถ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยครอบครัวก็จะอบอุ่นและมีความสุขนะครับ อย่างเช่นในภาพนะครับนักเรียนจะเห็นว่า พ่อแม่ลูกเนี่ยช่วยกันทำงานบ้านนะครับมีกิจกรรมร่วมกันเห็นไหม นะครับทำงานร่วมกันในครอบครัวทำให้สมาชิกในครอบครัวมีความรักความผูกพัน นะครับพี่ถูพื้นแม่ช่วยกวาดบ้านพ่อเก็บของตัดกิ่งไม้อย่างเงี้ยนะครับ น้องเก็บของเล่นเช็ดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วยกัน ทำงานบ้าน นะเมื่อมีเวลาว่างอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น เรามาดูข้อต่อไป นะครับ การอบรมเลี้ยงดูนะครับการอบรมเลี้ยงดูในครอบครัวเนี่ยหากได้รับการเลี้ยงดูด้วยความรักนะครับ อบรมสั่งสอนโดยใช้เหตุ ใช้ผลนะครับก็จะทำให้เป็นคนที่มีเหตุผลมีการกล้าแสดงออกรู้จักรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย นะครับ การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านนะครับและเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนเป็นประจำ เห็นไหมก็จะทำให้สมาชิกในครอบครัวมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักช่วยเหลือผู้อื่นด้วย นะครับช่วยงานสังคมนั่นเองนะครับงานชุมชนหรืองาน ชาวบ้านอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้เราอะไรครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านกับชุมชนกับสังคม นะ ต่อไปเรื่องของ การศึกษา นะครับการศึกษาเนี่ยพื้นฐานของการศึกษา ของครอบครัวก็จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ครอบครัวนั้นแต่ละครอบครัวมีความแตกต่างกัน นะครับครอบครัวที่เห็นความสำคัญของการศึกษาก็จะมีการส่งเสริมให้ลูกหลานมีการศึกษาที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานของครอบครัวมีความแตกต่างกันนะครับ ของครอบครัวในด้านต่างๆนะครับมีความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตในครอบครัวด้วยนะครับแน่นอนนะครับถ้ามีการศึกษาที่ดีนะครับ ทุกคนก็ จะมองอาจจะบ่งบอกถึงเรื่องของการทำงานด้วย นะครับก็ บางครอบครัวเนี่ยพ่อแม่อาจจะไม่ได้เรียนสูงนะครับแต่ก็ อะไรครับ ขยัน พ่อแม่ขยันเป็นคนทำมาหากินพยายามส่งเสียลูกให้เรียนสูงนะครับเพราะฉะนั้นเพื่ออะไรครับเพื่อจะส่งเสริมให้นะครับให้ลูกได้มีการศึกษาที่ดีและมีอนาคตที่ดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น พื้นฐานในการศึกษาจึงมีความสำคัญ ใช่ไหมครับจะมีความสำคัญ นะบางครอบครัวเนี่ยพ่อแม่เนี่ยอาจจะจบแค่ป.4 เห็นไหมนะครับแต่ทำงานขยัน ทำงานนะครับ ส่งเสียลูกให้ได้เรียนหนังสือสูงๆนะครับบางคนจบปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็อะไรครับแล้วก็ได้ทำงาน นะครับแล้วก็ได้ทำงานที่ดีด้วยอันนี้คือการส่งเสริมการศึกษาของ ครอบครัว นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละครอบครัวเมื่อ ได้รับการศึกษาก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ในด้านต่างๆรวมทั้งคุณภาพชีวิตด้วยนะครับแน่นอนว่าคนที่ มีการศึกษาที่สูงมีโอกาสและมีทางเลือกในการทำงานที่สูงตามไปด้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ วันนี้นะครับวันนี้ไม่ได้มีงานการบ้านให้นักเรียนนะครับอันนี้คนนี้ครูก็จะพูดถึงเรื่องของ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับเรื่องของเศรษฐกิจครอบครัว นะครับ เรื่องของสังคมภายในครอบครัวแล้วก็ ความสัมพันธ์นะครับสังคมภายในครอบครัวเนี่ยมีอะไรบ้างนะ มี 3-4 อย่างนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของการศึกษา โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้เพียงแค่นี้ก็เดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวด้วยนะครับ แล้วก็ การสร้างสัมพันธภาพในกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับวันนี้ไม่ได้มีการบ้านให้เด็กๆได้ทำนะครับวันนี้สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ